คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินครับว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้านะครับ แต่ว่าปัจจุบันนั้นโลกของเราได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว โดยที่ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทในสังคมเพิ่มมากขึ้น แต่ถึงอย่างไรนั้นก็ยังคงมีบทบาทน้อยกว่าผู้ชายอยู่ดี ทำให้องค์กร ยู เอส เอด จึงต้องมีการระดมสมองเพื่อที่ส่งเสริมให้ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมแรงงานเพิ่มมากขึ้น รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ ก่อนหน้านี้ Mastercard Worldwide Index เผยข้อมูลการสำรวจการเลื่อนตำแหน่งของผู้หญิงเรื่องดัชนีความเท่าเทียมทางเพศ พบว่าประเทศสี่อันดับแรกที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงคือ ฟิลิปปินส์ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และสิงคโปร์ ขณะที่อินเดีย บังกลาเทศ และศรีลังกา อยู่ในอันดับที่แย่ที่สุด โดยดัชนีระบุว่าผู้หญิงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกยังคงล้าหลังผู้ชายในบทบาทความเป็นผู้นำทางธุรกิจและการเมือง แม้ว่าผู้หญิงจะมีการศึกษาที่ดีกว่า
World is focusing increasingly on looking for ways to provide greater opportunities for, for women in business. I think we all recognize that women play an extraordinarily important role around the world in generating economic growth and generating positive social impacts. And one of the interesting things that we're all working now is trying to connect understanding women and gender expertise with understanding financing and investment opportunities.
ในการประชุม Gender Lens Investing Forum หรือการลงทุนโดยมุมมองทางเพศ โดยคณะทำงานองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา สำนักงานภาคพื้นเอเชีย หรือ ยู เอส เอด เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ และการเพิ่มพลังอำนาจให้กับผู้หญิงในบทบาทการมีส่วนร่วม การพัฒนาธุรกิจ และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนทั่วทั้งเอเชียและทั่วโลก ยู เอส เอด ระบุว่าการลงทุนโดยใช้มุมมองทางเพศสภาวะ จะช่วยเพิ่มผลตอบแทนเชิงบวกทั้งทางการเงินและทางสังคม
So what we're trying to do in Great Women is to train micro enterprises in product design, project, product packaging, uh, marketing, so that they'll be able to sell their products not only in their small community, but also as well in the rest of the Philippines, and hopefully be able to export the products outside of the Philippines. Then uh, we will not achieve anything. And I think the other
อย่างไรก็ตาม รายงานของ Global Entrepreneurship Monitor ระบุว่าไทยเป็นหนึ่งในเจ็ดประเทศที่ผู้หญิงมีส่วนร่วมในภาคธุรกิจเท่าเทียมกับผู้ชาย ซึ่งทำให้ไทยสามารถเป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชีย ในแง่ที่มีจำนวนผู้ประกอบการหญิงมากกว่า และเติบโตกว่าประเทศอื่นๆ และความพยายามทำงานเชื่อมโยงบทบาทผู้หญิงระหว่างภาครัฐและเอกชนในฟิลิปปินส์นั้น คาดว่าในอนาคตเราจะเห็นผู้หญิงเข้ามามีบทบาทเป็นผู้นำธุรกิจเพิ่มมากขึ้น อภิเดช จันทรภูมิ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
Sahasra and Smaranita, where there's opening up conversations with philanthropists.
มาดูความเคลื่อนไหวกีฬานะฮะกีฬา